ทั้งสองทีมอีกครั้งครับพี่น้องครับ
เอาละครับมาสามราชวันนี้ขวา
จะเป็นของทีมใดครับแล้วเปิดยาวๆขึ้นมาที่เจ้าบอลแล้วจะที่ซ้ายๆยังอยู่
เรียบ เหล็กครับ
เอาเลยครับออกบอลมาซ้ายครับจ่ายมาในแดนหน้าขยับมาที่ณัฐพลผานทองเรียบ
เอาเรียบโอ้โห
ยังอาชีพห้าพัน
อ่า
นี่แหละครับจากคนที่ชื่อเอาละครับนี่ครับขอข้อมูลหน่อยเอาละครับยังไงก็จะนี้ครับโขกโอ้ยเราดูนี้ระวังลงอ่ะเจ้านี้ครับไม่มีอะไรครับแม่ขึ้นไปโขก
ออกมาที่ทางด้านของเด็กชายวัชพลเจือพันธ์ยกยาวมาไม่ผ่านครับนี่ครับเอาแปะครับเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ใจทำด้วยอะไร
โอ้โห ตีทางกลางมาที่บอลลี่แล้วก็บอลลี่ใส่ซ้าย
เรียบ ลุ้น
เรียบ
โอ้โห
ไอเกต
ไอ
นะครับนี่ครับถ้ามีสกอร์เกิดขึ้นเร็วรีบไป
เอาเรียบโอ้โห
โอ้เติมขวามีแต่งจะทันไม่ทันจะได้ไม่ได้ขอแค่ตะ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 ตรงเดียว
เอาละครับโยกยาวมาสำหรับวันนี้ความลงไปผู้สิบบอกไปมาอะไรใช่ใช่
เรียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
โย
โย นักกีฬาครับพักดื่มน้ำ โต๊ะคนภาคเอามาคืนด้วยเข้าใจไหม
กับทางด้านทีมงานปีนเกลียวครับผมมีเกม
แข่งคู่อ่าคู่สาม
แข่งตอนประมาณตีสองสี่สิบห้า
ใช่เวลาเดียวกับยุโรปซัด
ไอ้ ไอ้เกต
ฟาจบด้วยสกอร์ไหนพิมพ์เข้ามาหน่อยขอดูเสียงส่วนมากแพบ
แพบ
แล้วก็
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 ยังโย
โอ้
เขาหรือไม่
แล้วจุดนี้ทุ่มมาไกลๆครับโคก็ไม่ได้ครับบอลย้อนก็มาครับสกัดมาจุดนี้เหมือนจะไม่ไปไหนครับบอลเข้ามาในแดนกลางมาที่ณัฐพลพานทองณัฐพลพานทองย้อนมาเฮ้ย
เฮ้ย โอ้จังหวะ
รอไปถึงช้าครับขยับมาแล้วออกมาขวาจะเดินไป Let's go
เรียบ
ยัง
เรียบ
โย
โย
ทีมงานของจิณณพัตน์ยกมาแล้ว go
โก้
เฮ้ย
ยังโย
ขยับกลับมาตรงนี้ครับอยู่สามปอนด์ดูครับไหลต่อไหลครับเหลี่ยมต่อเหลี่ยมแล้วขยับบอลจนยาวๆมาไม่ผ่านโอสรุตโอ้โห
โอ้โห
ดู
ชี้ใช้ข้างขาดูดบอลลงครับออกมาที่เรื่องของวัชพลเจือพันยกมาโค้งๆลูกนี้แพบ
เฮ้ย โอ้โห
ออดครับนี่ครับวัยรุ่นสงขลาเขาเรียกว่านาเหี่ยวนาเหี่ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุหรี่ไฟฟ้าสามารถทำให้คนตาเป็นอย่างนี้ได้เลย
เฮ้ย
เรียบ
อัลโล
โร
วัสพล
เจือ
พล
เจือ
พล เอาละครับพี่น้องครับคุณแตงโมคุณแตงโม
โอ้โห
เอาละครับเอาแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมหรือเปล่า
แตงโมลูกโตๆหวานๆแต่เป็นการถูกอกถูกใจแตงโม
นี่แหละครับ นี่ ไม่เล็กไม่รีบแล้วจุดนี้กับกระชากตั้งป้อมแล้วจุดนี้พุบพุบ
ยังอยู่
นี่
ยกอย่างขึ้นมาด้านหน้าสามราชบุรีไม่ผ่านโกเต้ยเคลียร์ออกมาที่แปดนพรัตน์สกุลออสยกออกมาในกลางว่าไงวัชพลไปไม่ได้โกเต้ยเคลียร์
เคลียร์
แล้วก็
แล้วก็หมด
เว
โล โอ้ เอาละครับเป็นทางด้านทีมงานของจิณณพัต x แอบแซบระนองชุด L ครับผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะ
เร่อ
เลิ ศ